เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับผมวันนี้จะมาพูดถึงตัวละครใหม่ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับเพิ่งลง info มาเลยวันนี้นะคือตัวยังไม่เข้าแต่ว่าคือตัวละครที่กำลังจะมาในตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะย้ำว่าในเซิร์ฟเวอร์ Japan ในช่วง part 2ของกิจกรรมเทอร์เลสนะครับซึ่งก็เป็นตัวละคร LR part 2นะที่อย่างที่คุณเห็นกันตรงนี้นะ LR Goku Spirit Bomb นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวปิดท้ายของ movie เทอร์เลสนั่นแหละที่มันใช้ท่าบอลเกงกี่มือเดียวป่ะผมจำได้อยู่นะบอกเลยว่า art เท่นะดู art สิก็จะเป็น LR Goku Spirit Bomb มือเดียวผมดำแบบนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นเหมือนตัวที่มันได้ EZA ไปตัวตู้ปกตินะโกคู Spirit Bomb สีเหลืองที่ได้ EZA นั้นถือเป็นตัวปกติแต่อันนี้คือแบบเวอร์ชัน LR ไปเลยตัวใหม่มาเลยนะเป็น LR สีม่วงด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าแอนิเมชันเป็นยังไงนะครับความสามารถมีอะไรบ้างนะครับเพราะผมเนี่ยยังไม่ได้ดูแอนิเมชันท่าไม้ตายของตัวนี้เลยเอาเข้าจริงนี่กิจกรรมเทอร์เลตมันก็มีอะไรดูดีหลายอย่างนะถึงจะเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้ใหญ่ก็ตามเป็นกิจกรรมปกติใช่ไหมล่ะแต่แม่งแบบมีอะไรอ่ะมี EZA LR โกฮังโกเทน EZA พวกเทอร์เลตอย่างเงี้ยตัวละครใหม่ๆมาทำให้แบบว่าจัดทีมเทอร์เลตทีมใหม่ในเกมได้เลยนะเพราะว่าจะมีตัวข้างตู้ของลูกน้องเทอร์เลตหลายตัวมากมีเทอร์เลตตัวใหม่มี EZA เทอร์เลตลิงยักษ์อะไรแบบนี้ตัวละครแม่งเยอะมากและตัวละครแม่งน่าสนใจผมเลยคิดว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีมากนะถึงจะเป็นกิจกรรมปกติก็ตามมาเดี๋ยวเรามาลองดูแอนิเมชันกันนะว่าแอนิเมชันท่าไม้ตายจะเป็นยังไงนะครับไม่เคยดูมาก่อนอย่างที่บอกไปมา1 นาทีนะท่าเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นๆขอตั้งสติดูแบบเต็มที่เต็มพิกัดมาพร้อมนะครับ1 2 3ไป ภาพถือว่าสวยใช้ได้นะโอ้วิ่งวิ่งอย่างเร็ว ว้าวนี่คือท่าเล็ก12 ขีดเท่านั้น โอ้โหปาพลังแบบอะไรวะเนี่ย <laughs> แม่งพุ่งไปเลยอุ้ย18 ขีดไคโอเคนมาครับผมนี่เย็ดเท่เท่อยู่นะ แล้วผมเป็นคนชอบไคโอเคนแล้วด้วยไงแล้วโอ้โหท่า อะไรวะเนี่ยท่าอะไรอ่ะ <laughs> ไม่เคยดูมูวี่อ่ะรู้เขาว่ามันปิดฉากด้วย Spirit Bomb ตีหมู่ปะเนี่ย เอ้ยอันนี้อย่างนี้มันน่าจะตีหมูแหละผมว่าถ้ามีแอนิเมชันแบบตอนปิดท้ายหลายรอบอย่างนี้ และนี้จะน่าจะเป็น Active Skill นะครับ พลังของบอลเกงกิ นี่เสื้อขาดแล้ว เคลี้ยงไปเลยโอ้ <laughs> ไม่มีตอนแอนิเมชันชาร์จอะไรหน่อยเหรอแบบมาถึงได้บอลเคลี้ยงเลยเหรอ โอ้โหแผ่นดินแตก โอ้จะโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮีย แอนิเมชันผมว่าใช้ได้อยู่แต่ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะที่ว้าวสุดๆน่าจะเป็น ไอตอนไคโอเคนผมชอบมากมันดูแบบ เหมือนเป็นใน movie สมัยเก่าจริงๆนะภาพตอนมันพุ่งไปเตะพุ่งไปต่อยอะไรแบบเนี้ยไอตอนปล่อยพลังเนี้ยผมรู้สึกเฉยๆนะตอนปิดท้ายเนี่ยแต่ว่าไอตอนที่มันเป็นไคโอเคนแล้วเนี่ยต่อยฟึบฟึบดูแอนิเมชัน แรงออร่าของการพุ่งไปแบบมันดูแบบ เท่ดี ถ้าเล็กก็เท่นะถ้าเล็กผมก็ชอบเหมือนกันเตะเน้นเตะเน้นต่อยเนี่ยผมชอบพวกอะไรอย่างนี้อยู่แหละปิดท้ายด้วยพลังนะครับส่วน active นี่ก็ชอบเหมือนกัน โดยรวมก็ถือว่าสวยนะสำหรับ active แล้วก็ท่าไม้ตายต่างๆแอนิเมชันต่างๆดูดีเลยผมว่าผมชอบอยู่นะครับโอเคทีนี้มันเดี๋ยวมาลองดูความสามารถของเขาบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงสำหรับ LR Goku Spirit Bomb วงเล็บภาคเทเลสนะเพราะว่า LR Goku เนี่ยมีหลายตัวและหลายร่างมากผมดำนี่ก็ไม่ใช่ย่อยๆนะไอ้8ปี part 2ก็ผมดำใช่ไหมล่ะ LR Goku ภาคไคนี่ก็เป็น LR Goku Movie เทเลสอีกเดี๋ยวมี LR Goku อีกมาเยอะแยะไม่ต้องห่วงครับนี่คือเรื่องดราก้อนบอลครับเราต้องทำใจให้ชินไว้ ตัวเอกคือโกคูอ่ะมันต้องมาเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะมันตัวละครขายนะครับผมถ้าเกิดว่าเกมไม่ขายมันก็อยู่ไม่ได้ผมเข้าใจตรงนี้อยู่เหมือนกันดังนั้นอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ อย่างน้อยผมก็ชอบอะโกคูมาโกคูมาก็ดีคนแปลความสามารถก็คนดีคนเดิมนะครับผมโกเรสนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าโกคูตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะภาพ art อยากเห็นภาพ art แอนิเมชันแบบว่าตอนมันขยับมากเลยนะภาพ art แบบเป็น LR อย่างเงี้ยอยากเห็นภาพแบบขยับว่าภาพเคลื่อนไหวเป็นยังไง เพราะภาพ art อย่างเงี้ยให้เราเห็นปกติเนี่ยดูดีดูดีอยากเห็นตอนขยับแหละนะครับนะเดี๋ยวขอดู stat แป๊บนึง stat HP เยอะมากนะครับอันนี้คือ stat ที่ว่ายังไม่ได้อัพกระดานเท่ากับว่าถ้าคุณอัพ 55% เนี่ยทุกอย่างจะเพิ่มอย่างละ 2,000 ดังนั้น HP โกคู 55% นี่ปาไป 15,000 เฮ้ยปาไป 25,000 นะฮะ HP โกคูไป 25,000 ATK ไป 16,000 16,000 เป๊ะๆด้วยนะแล้วก็ Defense นี่ปาไป 11,000 หมื่นกว่านะครับผมถือว่า stat สวยนะสำหรับ LR โกคูตัวนี้นะครับผมทีนี้ความสามารถเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองดู เป็น LR part 2นะครับผู้นำก็นำ Movie Hero กับ Final Trump Card คีบวก4ทุกอย่างบวก 150% ผู้นำก็เป็น LR part 2นำแค่150ถ้าไม้ตายเล็กเพิ่ม ATK 50% 1 turn แค่นี้จบเป็นแค่การ buff พลังโจมตีตัวเอง ถ้าไม้ตายใหญ่นะไคโอเคน10 เท่าเพิ่ม ATK Defense 50% 1 turn แล้วก็ ตีเมกาโคลอสซอลพร้อมกับตีหมู่นี่เองนะครับอย่างที่เห็นไปในท่าไม้ตายว่ามันเหมือนเป็นการตีหมู่ซึ่งก็ตีหมูจริงๆโอเคต่อไปนะครับความสามารถ passive จะมีการตั้งต้นคีบวก5นะแล้วก็ ATK Defense บวก 150% ตัวนี้ไม่ได้มีพวกฉาก intro เลยนะมันจะไปที่ Active ซะมากกว่าและงั้นก็คือพวก intro ไม่มีมีแค่ passive ปกติเลยเหมือนตัวละคร สมัยนู้นนะครับสมัยเก่าๆมี ATK ตั้งต้น150 ATK Defense 150 คีบวก5นะน่าสนใจนะครับคีบวกให้เยอะมากแล้วก็ ATK Defense บวก 100% เมื่อโจมตีท่าไม้ตายถ้าเกิดว่ามีตัวละครตัวเดียวถ้าเจอตัวเดียวตีแรงขึ้นนะครับตีแรงขึ้นเมื่อโจมตีทั้งแรงทั้งถึกอะ ATK Defense บวก 100% อันนี้เป็นความสามารถที่ดี แล้วถ้าเกิดว่าเจอ2ตัวหรือมากกว่าจะได้คีบวก5นะครับแล้วก็ ATK Defense บวก 30% ต่อจำนวนศัตรู ที่เจอเหรอ คือตรงเนี้ยผมยังไม่ค่อยชัวร์ว่าเขาหมายถึงว่ายังไงนะ คือเวลาเจอศัตรู2ตัวใช่ไหมโกคูจะมีคีบวก5แล้วก็จะบวก ATK Defense เนี่ย 30% ต่อจำนวนศัตรูที่เจอนะ ซึ่งจะบวกแบบ บวกตอนแบบเจอศัตรูมากกว่า2ตัวขึ้นไปเลยแบบเนี้ย ก็คือต้องเจอพวก3ตัว4ตัวอย่างนี้ก่อนใช่ไหมถึงจะบวก ATK Defense ตัวละครั้งครั้งละ 30% อ่ะ เอาง่ายๆคือเจอศัตรูเยอะมันก็จะเก่งเหมือนกันแต่จะบวกแบบจะบวก30ผมคิดว่าเจอตัวเดียวน่าจะเก่งกว่านะ ไม่รู้ความสามารถอย่างเงี้ยมันคล้ายกับพวกในตัวของเซลล์ EZA ม่วงร่างแรกหรือเปล่าที่ว่ายิ่งเจอศัตรูกี่ตัวกี่ตัวเนี่ยมันยิ่งบวกเปอร์เซ็นต์พลังต่อ1ตัวประมาณเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย น่าจะประมาณนั้นแต่ผมงงตรงอันนี้แหละผมงงตรงเจอ2ตัวหรือมากกว่าอะไร2ตัวขึ้นไปอะไรเงี้ยมากกว่า2ตัวเนี่ยมันคือยังไง นะครับผมใครรู้กระจ่างก็อธิบายได้นะฮะซึ่งต้องบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเปอร์เซ็นต์ ATK Defense บวก 30% ต่อจำนวนศัตรูที่เจอเนี่ยของตอนเจอ2ตัวนะมันตันที่ 150% นะครับผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่เจอตัวเดี่ยวน่าจะเก่งกว่ามั้งเจอตัวเดี่ยวเวลาตีมันได้แบบมันได้พลังก้อนหลังยิงน่าจะดูดีกว่าผมคิดว่านะแต่ถ้าเจอหลายตัวแบบหลายตัวจริงๆอ่ะแบบเล่นในศึกชิงอย่างเงี้ยมันเจอ 5-6 ตัวเลยใช่ไหมล่ะอย่างงั้นน่าจะทำให้โกคูแม่งโหดมากๆเลยนะคิดว่านะครับอ่ะแล้วข้ามไปเลยความสามารถต่อไปก็คือจะได้คีบวกอีก5นะครับพร้อมกับ ATK บวกอีก 59% จะบวกเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยตลอดการต่อสู้นะครับเมื่อทำการ Final Blow ได้นะ Finishing Blow ก็คือทำการปิดจ็อบเรียกว่า เป็นคนแบบจัดการศัตรู จนตายหมดหลอดจนเลือดหมดหลอดได้จะเป็น phase ไหนก็ได้นะขอแค่แบบคุณเป็นคนแบบ last shot ศัตรูเนี่ยไอโกคู last shot ศัตรูได้เนี่ยมันจะได้ผล buff ตรงนี้ก็คือได้คีบวก5แล้วก็ ATK บวกอีก 59% ตลอดจนจบเกมเลยซึ่งตรงนี้ถือเป็น buff ที่ดีและต้องทำให้ได้ด้วยนะคิดว่าคุณจะทำให้ได้อยู่แล้วถ้าคุณอยากเล่นมันแรงเต็มที่นะครับ และความสามารถต่อไปก็คือโกคูจะบวก ATK Defense อีก 100% นะครับเมื่อคีถึง21คีหรือมากกว่าอันนี้ถือว่าโคตรแรงนะและประเด็นคือไม่ใช่24คีเต็มหลอดไม้ตายใหญ่นะเก็บแค่21คีก็ถือว่าได้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้แล้วนะครับแล้วมันบวก ATK Defense 100% ด้วยฮะอันนี้ บวกเปอร์เซ็นต์หลายอย่างมากผมว่าโกคูนี้เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ตีแรงโคตรๆเลยถึงแม้จะเป็นตัวตีหมู่จากท่าใหญ่ก็ตามแต่คิดว่าตีหมู่แต่ตีแรงไม่แพ้กับตัวละครตีเดี่ยวเลยก็พูดได้นะ ผมบอกเลยตัวนี้ตีแรงมากๆนะฮะและต่อไปก็คือ Active Skill นะครับ เงื่อนไขการใช้งาน Active Skill เนี่ยใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเวลาผ่านไป3 turn หรือมากกว่าเนาะแล้วก็มีเลือด 59% หรือว่าต่ำกว่าหรือว่าอีกเงื่อนไขนึงก็คือเวลาผ่านไป5 turn หรือมากกว่าแล้วก็เจอศัตรูตัวเดียวก็สามารถใช้งานได้นะครับเอฟเฟกต์ก็เป็นการอย่างที่เห็นไปเนาะในแอนิเมชันปาบอลเกงกีมือเดียวสร้างความเสียหายแบบ 100% ชั่วขณะประมาณนั้นตี Ultimate Damage นะครับผมเป็นการโจมตีฟรี1ครั้งนั่นเองก็น่าจะคล้ายๆกับไอ้พวก LR Goku 7 ปีไคโอเคนนะครับผม LR Goku ไคโอเคน part 2ตอน 7 ปี Active ตั้งแต่ประมาณเดียวกันเลย <laughs> ปาบอลเกงกิมือเดียวเหมือนกันนะเป็นการโจมตีอย่างเดียวเหมือนกันด้วยนะครับผมน่าจะคล้ายคลึงกันลิงก์ก็คงจะคล้ายผมว่าตัวนี้ลิงก์กับไอโกคูไคโอเคน7 ปีน่าจะ work ว่ะ ใช่ไหม เพราะอย่างน้อยชื่อไม่ซ้ำกันแล้วลิงก์มันดูเข้าขากันนะ LR Z Fighter อะไรเงี้ย Face Battle แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีลิงก์ขึ้นเต่าซึ่งก็ไม่เป็นไรนะ แต่คิดว่าน่าจะลิงก์กับโกคูไคโอเคน7 ปีได้ดีนะครับส่วนเรื่องทีมก็น่าสนใจเพราะว่าเขาอยู่ใน cat ของ Movie Hero ด้วยนะครับ Movie Hero Go Fam นี่แน่นอนอยู่แล้วนะเพียวไซย่า Power of Wish ก็อยู่นะ Power of Wish นี่ทีม8 ปีนะครับผมอยู่ด้วยนะฮะทีมของพวกบอลเกงกีทั้งหลายอ่ะประมาณนี้นี่คือความสามารถทั้งหมดของเจ้าโกคู LR ภาคเทเลสนะครับผมโคตรดี ดีแต่ก็คงจะประมาณแบบบูม่าแหละมันก็ดีแต่ว่ามันเปิดมาคนเล่นอย่างเราก็คงเอาไปทำอะไรไม่ค่อยได้นะ เกมมันตันก็คือตันเลยอะถ้าเราจบเกม end game แล้วอะคือตอนเนี้ยถ้าเราได้มาก็แค่เอามาสะสมแบบเอามาเล่นแก้ขัดเอามาอยากลองเล่นตัวละครใหม่อยากแตะตัวใหม่ดูเนาะก็คงคิดว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่แรงมากๆใครชอบโกคูภาคนี้ก็อาจจะเปิดหาได้แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เก็บเพชรรอตู้ใหญ่ๆเหมือนเดิมดีกว่านะครับผมรอไปได้ตอนอนาคตเอาก็ได้เพราะเป็นตัวละคร LR ปกติเนาะหลังจากตู้นี้ไปอ่ะตู้ของมันเองไปแล้วอ่ะมันก็จะเข้าไปอยู่ในตู้พวก LR ตู้อื่นๆเหมือนกันก็เป็น LR ปกติในอนาคตสำหรับ LR โกคูบอลเกงกิมือเดียวตัวนี้นะครับแต่เป็นตัวละครหนึ่งที่เก่งเลยผมว่า ไม่รู้ว่าพลังป้องกันจะขนาดไหนแต่ด้าน damage ผมกล้ายืนยันว่า damage แม่งแรงแน่นอนครับผมนะก็ใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวใหม่ตัวนี้นะโกคูสปิริตบอมภาคเทเลสมีความเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเป็นตัวละคร damage ตัวหนึ่งที่น่าจะแรงเลยเพราะว่า 5% มันก็ stat 16,000 เลยนะ ATK นะครับทีนี้มันอยู่ที่ว่าตัวมันเองตีคีไม่ได้อีกแล้วนี่คือตัวละครตัวหนึ่งที่น่าจะพลังดิบแรงแต่ว่าไม่มีพวกแบบความแพรวๆด้านการตีคีตีเบิ้ลนะเพราะอย่างเงี้ยความสามารถมันมีแค่เปอร์เซ็นต์ ATK ล้วนๆเลยอ่ะแบบ หมัดหนักอย่างเดียวอ่ะหมัดหนักแต่อาจจะไม่มีเทคนิคในการติดคีอะไรอย่างนี้ก็คือน่าจะ 55% เนี่ยน่าจะได้แค่แรงแรงกับแรงเข้าเนื้ออย่างเดียวอะฮะอย่างนั้นถ้าคุณอยากจะอัพคีอัพอะไรต้องปลดเส้นทางหา skill off ใส่กันงั้นก็ใครจะเล่นใครจะเปิดเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะจะเปิดก็ลองคิดดูดีแล้วกันว่าจะเปิดดีไหมนะครับสำหรับโกคูตัวนี้นะฮะก็โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ